มาดูการกลึงปั๊มน้ำของเราครับเนี่ย งานกลึงปั๊มน้ำรุ่นเล็ก เนี่ย ตัวเล็กครับเนี่ย เปิดรอบช้าๆครับไม่ต้องเร็วมาก ปาดหน้าเสร็จแล้วก็ค่อยจะกลึงรูอีกทีนึงครับเนี่ย รูข้างในก็ต้องกลึงด้วย ปาดความหนาให้ได้ก่อนครับ แล้วค่อย กลึงรูแล้วก็กลับด้านอีกทีหนึ่งฝั่งนี้ก็ต้องกลึงครับหน้าแป้น เรื่อยๆครับ เปิดเร็วไม่ได้ครับมันกระแทกตัวนี้ สวยงาม ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำเหล็กหล่อครับ ส่วนมากจะเป็นเหล็กหล่อครับอยู่ที่นี่ อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กๆครับ จะมีรุ่นใหญ่กว่านี้อีก ตัวใหญ่ก็เยอะอยู่ครับ ไปเรื่อยๆ ใช้เวลาไม่กี่นาทีเองครับหน้ามันเล็กตรงนี้มันจะเล็กๆเองครับ ไม่ได้ยาวมาก ใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วค่อยกลึงรูอีกทีหนึ่ง นี่เป็นงานกลึงปั๊มน้ำรุ่นเล็ก ส่วนมากจะเป็นเหล็กหล่อครับถ้าเป็นสแตนเลสหรือว่า หล่อเหนียวราคามันก็จะสูงขึ้นครับ เหล็กหล่อนี่จะถูกสุดละ เขาก็เลยนิยมกันใช้เหล็กหล่อครับ พังแล้วก็ทิ้งเปลี่ยนใหม่แค่นั้นเอง แต่มันไม่ค่อยทนเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนพวกสแตนเลส การทำงานกลึงปั๊มน้ำรุ่นเล็ก นี่สุดเข็มเรียบร้อย นี่ครับ แล้วเราก็จะมากลึงรูข้างในนี่ ประมาณนี้ก่อนครับผม